ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างเอ๋เมทัลชีทโคราชนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านสุภาลัยการ์เด้น โซนแถว บ้านใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับผมที่ว่าคือจะมาต่อเติม โครงหลังคานะครับ ก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน พี ยู โฟมครับ อันนี้ก็ทีมช่างผมก็ได้ทำการ ติดตั้งโครงหลังคาแล้วครับ อันนี้ก็ ส่วนที่เราเห็นนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาหลอกนะครับ ยังไม่ใช่เป็นเสาจริงนะครับ นี่ครับ ระยะตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้นะครับ คือทางโครงการเขากำหนดให้เรา ระยะ อยู่ที่ห้าสิบเซนนะครับ ห่างจากรั้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบแต่ละหลังก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ผมจะพามาดูด้านหลังครับ อันนี้ก็จะยาวไปในระยะนี้นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสาหลอกเหมือนกันนะครับ ลักษณะคือการค้ำ ก่อนที่เราจะใส่เสานะครับผม อันนี้ก็ทีมช่างผมก็กำลังขึ้นโครงหลังคาโซนด้านหน้านะครับผม โซนด้านหน้าก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน พี อี นะครับผม ผมจะพามาดูนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบทรง เหมือนเดิมครับทรงโมเดิร์น ใต้ท้องหลังคาก็จะมีระแนงฝ้านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับ ที่ว่าต่อเติมด้านหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะติดตั้งแผ่นหลังคาแล้วนะครับ แต่โซนหลังบ้านก็จะเป็น หลังคา พี ยู นะครับผม ฉนวนกันร้อน ยี่สิบห้า มิลครับ อันนี้ก็จะเป็นรางน้ำครับ ที่ว่าเป็นรางน้ำสั่งพับนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสแตนเลสแท้ สามศูนย์สี่ เลยนะครับ อันนี้ก็เตรียมจัดการมาให้ ทีมช่างผมได้ติดตั้งนะครับ นี่ครับ ก็ พี่เจ้าของบ้านเขาเลือกเป็น พี ยู ครับผม พี ยู ก็ ฉนวนก็อยู่ที่ความหนาก็อย่างที่บอกนะครับผม ยี่สิบห้า มิลครับ ส่วนสกรูนะครับ นี่ครับน็อตยิงหลังคานะครับ ผมก็เลือกใช้ของฟิกเขียวนะครับผม ของโปรฟาสครับ นี่ครับ เอ่อความยาวของน็อตนี่ก็อยู่ที่ สิบสองคูณ หกสิบห้า นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปครับ นี่ครับ ความยาวของน็อต ก็จะประมาณแบบนี้นะครับผม นี่ครับ เวลาเรายิงช่วงระหว่างหัวรอนนะครับ ส่วนก็มี เอฟ ซี ถามมาครับ ที่ผมถามผมว่าผมใช้สียี่ห้ออะไรครับผมที่เป็นสีดำด้านนะครับ ผมใช้ยี่ห้อ M Paint นะครับ นี่ครับ ก็อยู่ทนดีครับ นี่สีดำด้านครับ แห้งไวครับผม M Paint ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูข้างหลังนะครับ สักครู่นะพี่ <laughs> นี่ครับ นี่ก็ทาสีเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ส่วนโครงก็พร้อมรอติดตั้งแผ่นหลังคา นี่ครับ ทางพี่เจ้าของบ้านก็เลือกในระยะที่ว่า ห่างจากกำแพงนะครับ เซ็นเตอร์ฝั่งนี้นะครับ ห่างจากกำแพง ห้าสิบ เซนนะครับผม ก็จะไม่รบกวน พื้นที่ข้างบ้านครับผม นี่ก็จะปิดใต้ท้องรางด้วยแผ่นไม้ฝาเชื้อราหน้าแปดครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนครับ ส่วนโครง พี ยู โฟมผมจะใช้เป็นแปรคู่นะครับ เพื่อเอ่อความสวยงามของ ใต้ท้องหลังคาด้วยครับผม ก็จะใช้แปรสองคูณหนึ่งครับ อันนี้ก็ทำการเท footing อันนี้เดี๋ยวเราต้องเท ฐานขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นสี่เหลี่ยม รอบเสาครับผม ครับ ส่วนฐาน footing นะครับผมก็ช่างผมก็ได้ทำการเท footing แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับผมแผ่นเพจหน้าห้าครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับแผ่นเพจหน้าห้า ก็ทำมาต่อกันนะครับผม ระยะช่วงที่ทำที่มันห่างนะครับ ผมก็จะใช้ระยะห่างอยู่ที่ของเอ่อประมาณห้าเซนครับระหว่างกล่องไม้ขีดครับผม สองด้านนี้ ทีมช่างผมก็ได้ ทำการติดตั้งโครงระแนงใต้ฝ้า แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน พี อี ห้ามิลครับผม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ระแนงฝ้าไม้เทียมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาทรงโมเดิร์นเหมือนกันครับผม อันนี้ระยะของตัวหลังคาก็อยู่ที่ เกือบหกเมตรครับ เอ้ยไม่ใช่สิ เจ็ดเมตรครับ นี่จากนี้ครับจุดเนี้ย เจ็ดเมตรครับ เลยต้องมีเสา อีก ช่วงหนึ่งนะครับที่เป็นเสาห้าแถว ก็จะทำตามลักษณะ เอ่อ เท่ากับช่องประตูหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับผม นี่ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านบนนะครับ ช่วงที่ว่าคือผม ติดตั้งรางครับผม รางสแตนเลสครับ นี้ช่างผมก็ได้เจาะรูน้ำลงเอาไว้แล้วครับ อากาศก็ค่อนข้างที่จะ สุดยอด เอื้อ เหล็กครับเหล็ก นี่ครับ นี่ก็จะเป็น หลังคา รางสแตนเลสครับผม นี่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเหล็กหน้าหกนะครับฝั่งนี้ด้านนี้ด้านหน้าครับผม ก็จะมีการพับครับช่วงระยะประมาณสองเซนนะครับจากจุดนี้นะครับ จากจุดนี้มาถึงนี้ก็ประมาณสิบห้าเซนครับ แล้วเราก็จะใช้ฉากมีเนียมครับ ปิด เพื่อความเรียบร้อยครับ ด้านข้างอันนี้ก็เตรียม ที่จะใส่แผ่นหลังคาแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมระยะห่างของ อันนี้คือจันทันนะครับ เหล็กสามคูณนิ้วครึ่ง ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวรับแผ่นนะครับ ใช้สองคูณหนึ่งครับผม ระยะห่างจากนี้ก็ center กลางก็อยู่ที่สี่สิบเซนครับระยะนี้นะครับ center กลางเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นช่องจันทันก็ระยะห่างอยู่ที่แปดสิบเซนครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรูน้ำลงครับผม ก็ ยิงซิลิโคนเรียบร้อยแล้วครับพร้อมรอที่จะมุงแผ่นหลังคาครับ แต่ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะทำการปิดหัวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือด้านบนครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัว เหล็กกล่องไม้ขีดนะครับที่รับกับช่วงระหว่างตัวรับแผ่นระแนงครับผม ก็ แข็งแรงครับผม รับประกัน ความแข็งแรงยาวนานสิบห้าปี นี่ครับก็ช่วงระหว่างต่อแผ่นของสแตนเลสนะครับงานในส่วนด้านนี้นะครับผมก็จะใช้เศษแผ่นของสแตนเลสนะครับ มาพับปิดครอบมุมด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านใน สังเกตเห็นไหมครับ เพราะว่าแผ่นก็จะมาเทิร์นข้างบนนี้นะครับ น้ำมันก็จะไม่ย้อนเข้าไปข้างในนะครับ ครับอันนี้ก็ส่วนแผ่นหลังคานะครับผม ก็พร้อมที่จะขึ้นมุงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูงานด้านหลังนะครับ ส่วนงานด้านหลังก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน พี ยู โฟมนะครับผม ก็ ช่างผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วครับผม ก็จะเหลือ งานเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ท้องแผ่นก็จะเป็นสีดำนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะครับผม อันนี้ครับแผ่น พี ยู ครับอันนี้ที่มันเป็นเศษแผ่นของ พี ยู นะครับ นี่ครับผมทองสีดำครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่าง ของแผ่น พี ยู นะครับ อย่างที่บอกว่าคือความหนาของแผ่น พี ยู ก็ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนก็คือจากจุดนี้นะครับคือหนึ่งนิ้ว นี่ครับแต่ถ้ารวม สันลอนด้วยก็อยู่ที่ห้าเซนครับผมก็บวกเข้าไปอีกยี่สิบห้าเซน นี่ก็ จะเป็นการเข้ามุมสันตะเข้นะครับ นี่ครับส่วนด้านหลังก็จะเหลืองานไฟนะครับ ส่วนเจ้าของบ้านก็เขาเลือก ที่จะ วางโครงไม่ถึงราวกำแพงนะครับ จากจุดนี้นะครับนี่ครับ นะครับ ตอนนี้ช่างผมก็ได้ ทำการติดตั้ง ฝ้าระแนง ใต้หลังคาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ก็จะเหลือเป็นบางส่วนนะครับ ที่ยังติดตั้งไม่เสร็จครับอันนี้ก็ ยิงระแนง ใต้หลังคาไปแล้วส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ทำการ ใช้เคมีโปะ หัวน็อตนะครับผม เพื่อที่ว่าเดี๋ยว เราต้องให้มันแห้งก่อนนะครับ เราถึงจะต้องขัดอีกทีหนึ่งครับ ก็ ผมใช้นะครับผมก็ใช้เคมีโปะตัวนี้ครับผม ยี่ห้อ อะไรแลนโก้ ครับ ทีนี้ช่วงที่เราอันนี้นะครับหัวน็อตที่เรายิงสกรูต้องยิงสกรูให้จมเลยนะครับ นี่ครับ ระยะของสกรูก็จะจมเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูใกล้ๆครับผม พอเสร็จปั๊บเราก็ต้องทำการขูดตอนช่วง ใต้ของ บนหัวน็อตนะครับเพราะว่ามันจะมีเศษ ขี้ผงหน่อยนะครับเราต้องขูดออกให้หมดก่อนครับ ถึงจะทำการโปะหัวน็อตได้ครับ โปะเสร็จแล้วก็ขัดนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ระยะห่าง ที่ตัวรับแผ่นของตัวหลังคานะครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับแปดสิบเซนระยะนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงระยะรับแผ่นของหลังคานะครับ ช่วงระหว่างรอยต่อ ต่อแผ่นนะครับ ผมก็จะทำ เอ่อ เว้นเว้นช่วงกันนะครับ สองแผ่น เว้นระยะห่างกันครับผม เพื่อที่จะไม่ให้มันเห็นรอยช่วงระหว่างรอยต่อ อันนี้งานไฟทีมช่างแขกก็ได้ติดตั้ง เอาไว้แล้วนะครับก็หลังนี้ก็จะมีไฟอยู่ที่เอ่อสามจุดนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาดูหลังบ้านก่อนนะครับ หลังบ้านก็ติดตั้งแผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเหลือเก็บงานครอบนิดหน่อยแล้วก็ใส่ ท่อรางน้ำฝนครับ อันนี้ก็หลังบ้านก็จะเป็นแผ่น พี ยู โฟมนะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็น เอ่อท้องสีดำครับ สองแผ่น อันนี้ก็โซนหน้าบ้านก็ ทีมช่างผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีงานต่อนะครับผมในส่วนของโซนข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็คือหลังคาชุดนี้นะครับกับชุดข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ อันนี้จะเป็นงานเดียวกันนะครับอันนี้พอดีพี่เจ้าของบ้านเขาอยากได้ต่อเพิ่มนะครับมันก็จะเป็นข้างบ้านนะครับ อีกด้านฝั่งซ้ายมือนะครับผม อยู่ด้านข้างหลังข้างบ้านครับ อันนี้ก็บรรยากาศก็อึมครึมมากนะครับฝนฟ้ามาครับ นี่ครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังคา พี ยู โฟมนะครับ ตรงนี้ ก็ส่วนด้านล่างของใต้หลังคาก็จะเป็น พื้นปูกระเบื้องนะครับผม ทีนี้เราต้องทำการ เทคานนะครับ เพื่อที่รับกรอบกับตัวบ้านนะครับ เอ่อกดกับตัวหลังคาครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นหลุม footing ครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับ ฐานของเสานะครับผม ฝั่งในบ้านก็จะเล็กหน่อยนะครับ เพราะมันจะเป็นเสาเดี่ยวครับผม อันนี้ก็ ว่าไงครับ สมชาติ
ครับผม
ไปทุกหลังเลยเนาะ
ไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมครับ
คิ ว ซี ครับผม
อ๋อใช่สุดยอด นี่ครับส่วนหลังบ้านก็เสร็จติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
ดูเหมือนคนมีงานนะครับเนาะไปทุกหลัง
ใช่ไปทุกหลังเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็น แปรคู่ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก ฐาน footing อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตัวนี้จะต้องมีคานล้อมรอบครับผม ไม่งั้นก็เดี๋ยวมันจะทรุดครับ นี้เดี๋ยวทางพี่เจ้าของบ้านเขาจะ มาเอาเอ่อ ต้นไม้ออกให้ครับผม ครับเราก็มาดูงานของทีมงานช่างปูนกันต่อเลยนะครับ อันนี้ทีมช่างปูนผมก็ ปู แผ่นกระเบื้องนะครับผมก็จะเป็น สี่สิบคูณสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็จะตัดเฉียงมุมนะครับผม อันนี้ก็เหลือแต่ช่วง ออของขอบปูนนิดหน่อยครับ แต่ตอนนี้ก็จะมาดูพื้นที่อีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นหลังคา ฝั่งนี้ก็จะปูด้วยกระเบื้อง สิบห้า เซนยาว เก้าสิบ เซนนะครับ อันนี้ทีมช่างผมก็กำลังจะ พร้อม ปูอยู่นะครับ นี่ครับ ก็จะปูในลักษณะที่ว่าจะเป็นปูน เอ่อเขาเรียกว่าปูน ขี้หนูใช่ไหมครับ ขี้หนูนะครับ เพราะว่าถ้าปูแบบปูนเปียกมันก็จะค่อนข้างจะทำงานลำบากครับผม ถ้าแบบนี้ก็มันสามารถก่อ ก่อเสร็จปุ๊บเอ่อช่างผมก็จะตบเพื่อให้ระยะมันเท่ากันครับผม มันจะทำงานง่ายกว่าครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะลายไม้ครับ ลายไม้ก็จะเป็นการสลับ นี่นะครับวิธีการปู เดี๋ยวให้ช่างผมก็ทำการสาธิตในการปู กระเบื้องแบบลายไม้ครับ วิธีการทำก็จะดูเหมือนแบบง่ายๆครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับผม นี่ครับ ก็จะเทปูนที่เป็นแบบ เหมือนเป็นขี้หนูนะครับผม นี่ครับก็จะทำการ เคาะลงไป ให้ ขอบ ของกระเบื้องครับ เข้ากันนะครับผม นี่ครับมันก็จะเรียบแบบนี้เลยนะครับเคาะไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ปูนกาวครับ ตาจระเข้ ทีมช่างผมหน้าตาดีไหมครับ สุดยอดของความหล่อครับผม <laughs> นี่ครับ ก็จะใช้ปูนกาวทาไป แล้วก็เคาะลงไปนะครับ ช่วงระหว่างต่อแผ่น นี้ต่อไปก็จะเป็นแผ่นยาวนะครับ เดี๋ยวเราดูแผ่นยาวครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของโซนหลังบ้านนะครับผม อันนี้ก็โซนหลังบ้านก็ทำการเทพื้นเหมือนกันนะครับก็จะเทพื้น ปูกระเบื้อง ก็สี่สิบคูณสี่สิบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นช่วงระหว่างโซนหลังบ้านครับก็พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อระแนงนะครับผมอันนี้จะเป็นระแนงเกล็ดก็เป็นระแนงเกล็ดมีเนียมนะครับ มีเนียมขานี่ครับนี่ครับมันก็จะเป็นแบบรูปแบบของสำเร็จนะครับผม อันนี้ขามันก็จะเป็นสำเร็จครับแต่เราก็ต้องสร้างโครงขึ้นมาเพื่อรับกับขา เอ่อมีขาเกล็ดมีเนียมครับ ก็จะเป็นระแนงบังตานะครับผมอันนี้ก็ ทำระยะแค่ประมาณครึ่งเดียวครับ ก็จะรอบประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนอกนะครับ ของตัวบ้านครับ อันนี้พี่เจ้าของบ้านเขา ต้องการ คือ ไม่ให้ชิดผนังของ ระหว่างโครงการนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับนั่นเอง ก็จะบังกันศาสตร์อันนี้ก็ส่วนหลังคาด้านบนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีรางน้ำนะครับ รางน้ำ รางน้ำก็จะไปลงลงอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ผมจะพา เดิน ไต่ กำแพง นี่ครับก็จะเป็นระแนงอันนี้เราต้องเว้นวรรคไว้ เอ่อเวลาที่เรา service งานของ ถังน้ำนะครับ เพราะเราจะไปชิดก็ไม่ได้ครับ นี่ครับ รูปแบบ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ดูจากไกลๆนะครับ แสงก็ค่อนข้างที่จะ น้อยนิดมากเลยครับอากาศอึมครึมครับผม ครับ ก็ทรง โซนหลังบ้านจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ครับเราก็มาดูงานกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานหลังคานะครับที่ ต่อยื่นออกมาข้างตัวบ้านนะครับผม ที่จะเป็นโซนของ ห้องกระจกครับ นี่ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นนะครับผมนี่ก็จะเป็น เสาห้าแถวเหมือนเดิมครับ นี่ก็จะมีการเ เทพื้นครับผมเทพื้นแล้วก็ จะ ปูกระเบื้องแบบลายไม้นะครับ อันนี้ทางพี่เจ้าของบ้านก็เอาโต๊ะ มาวางไว้แล้วครับก็จัดแบบสวยงามครับ นี่ก็จะเป็นแผ่น พี ยู โฟมนะครับผม ก็แบบท้องเรียบครับก็เป็นแผ่นสีดำครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านบนนะครับ ของช่วงหลังคานะครับ ก็ต้องทำการปีนขึ้นไปครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงระหว่าง ครอบติดผนังนะครับนี่นะครับ เราก็จะผ่าร่องปูนนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้น้ำซึมเข้าไปด้าน ข้างของในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะตัด เป็นรูปแบบ ลอนนะครับผม ส่วนด้านข้างนี้ครับก็ เหมือนเดิมครับก็ใช้มีเนียมฉากครับหนึ่งนิ้วครับที่จะวาง ปิดครอบด้านข้างของ ตัวแผ่นหลังคานะครับนี่ครับจากตรงนี้นะครับเราก็จะวัด พับลงมาประมาณสี่เซนครับจากจุดนี้นะครับ แล้วก็พับลอนมาให้มันเท่ากันครับ แล้วก็จะวิ่ง เป็นเส้นตรงนะครับผมเป็นแบบตรงครับเป็นแบบเก้าสิบครับ แล้วเราก็จะครอบมีเนียม ปิดอีกทีหนึ่งครับ บนช่วงระหว่างหัวเหล็ก เอ่อหน้าหกคูณสองครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นหน้าสี่นะครับผม ก็จะเทินหัวกันลักษณะประมาณนี้ครับ แต่โครงหลังคาชุดนี้จะไม่มีรางน้ำนะครับผม ก็จะเป็นน้ำ เอ่อไหลตกลงสู่พื้นนะครับผมก็ตกอยู่ในเขตพื้นที่ของในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็โครงการนี้ก็ ก็หลายหลังนะครับ ก็จะเป็นโครงการของสุภาลัยนะครับผม สุภาลัยบ้านใหม่ครับ วันนี้แดดไม่ค่อยมีครับผม ขอบคุณครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมผลงานของทีมงานช่างเอ๋เมทัลชีทโคราชนะครับผม คลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มานำเสนอคลิปใหม่ๆ ในครั้งต่อไปนะครับผม คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ